เหตุการณ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีน่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชมคือถ้าไม่บอกเราจะคิดว่านี่มันหนังสงครามหรือเปล่าใช้ เอ็ม สิบหก กราดยิงใส่กัน มีเฉลยออกมาแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวอย่างไรเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องลงไม้ลงมือกันขนาดนี้แต่ย้อนรอยย้อนเรื่องราวกันก่อน นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถของตลาดนิกรธานี
ผมเกือบตาย ผมเกือบตาย
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงปืนรัวดังสนั่น นี่เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา อีกคลิปหนึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หลบอยู่ใต้โต๊ะแล้วถ่ายคลิปไว้ได้นะฮะ
นี่ทางนี้บ่อย พอแล้วไอ้พอแล้ว
พยายามหนีตายนะฮะ จะได้ยินเสียงตรงนั้นได้ไหมออกตรงนั้นได้ไหมตรงนั้นห้องน้ำออกได้ไหม แล้วภาพที่เห็นจะเห็นว่าส่วนหนึ่งเนี่ยหลบอยู่ใต้โต๊ะ แล้วด้านบน มันเห็นไฟแป๊บแป๊บแป๊บออกมานั่นคือออกมาจากปากกระสุนปากปืนเลยนะฮะ กราดยิงใส่กันและถ้าเราเอาสองคลิปนี้ประกอบกันก็จะทำให้รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันครับถนนชยางกูลตรงนั้นเนี่ยจะมีร้านเหล้าร้านบันเทิงอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นก็คือยิงกันในร้านแล้วก็ยิงกันนอกร้านตรงบริเวณลานจอดรถ คนเห็นเหตุการณ์เนี่ย บอกนะครับว่าคือตกใจและทำอะไรไม่ถูก แต่เนี่ยอย่างที่เห็นก็มันมาสามารถที่จะเก็บภาพบางส่วนเอาไว้ได้แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ได้ก็เลยมีการนำมาเผยแพร่ตำรวจเนี่ยช่วงหลังเกิดเหตุลงพื้นที่ปรากฏว่าณตอนนั้น เจอศพสองศพเลยครับนายคิงอายุยี่สิบสองปีคิงตะวัน และอีกคนหนึ่งนะฮะชื่อนายเป็ดอายุสามสิบเจ็ดปีและก็มีผู้บาดเจ็บห้าคน ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตอนกลางคืนเนี่ย เก็บกระสุนปืนมาได้เนี่ยเจ็ดสิบกว่านัด เจ็ดสิบกว่านัดเราว่าเยอะแล้วล่าสุดยืนยันว่าไปตรวจสอบเพิ่มเติมช่วงบ่ายวันนี้ร้อยกว่านัดนะฮะ ร้อยกว่านัดเนี่ยมีทั้งกระสุนปืน เอ็ม สิบหก และกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ ในบริเวณพื้นที่เกิดเหตุมีรถกระบะรถเก๋งแล้วก็มอเตอร์ไซค์เสียหายอีกห้าคัน พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามท่านลงพื้นที่ด้วยตัวเอง ระหว่างที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกันพื้นที่เอาไว้ไม่ให้บุคคลอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องเนื่องจากฝนก็ยังตกลงมาและจุดเกิดเหตุเนี่ยลานก็เป็นลานจอดรถสภาพณเวลาเกิดเหตุมันมืดมาก การเก็บหลักฐานตอนที่เก็บเมื่อคืนมันได้แค่บางส่วนแต่ช่วงบ่ายไปเก็บอย่างละเอียดอีกครั้งก็อย่างที่บอกเจออย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมฮะ ทีนี้นอกจากปลอกที่มันตกตามพื้น มันจะมีกระสุนปืนบางส่วนที่ไปฝังอยู่ตามโต๊ะตามเก้าอี้ตามถังน้ำมันที่ดัดแปลงเป็นโต๊ะอย่างนี้เป็นต้น เต็มไปหมดเลย นับได้ร้อยกว่านัด คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับ คือสืบเนื่องจากจับได้สองคนทำให้เรื่องเนี่ยพอจะคลี่คลายออกมาและจริงๆคนที่อยู่ในร้านบันเทิงแถวๆนั้นก็พอจะรู้เหตุการณ์กันอยู่แล้ว มันเป็นการตีกันของสองแก๊งครับคุณผู้ชมนั่นคือแก๊งหาดวัดใต้กับแก๊งขามใหญ่ สองแก๊งนี้ทำไมต้องมีเรื่องกันก็มาเปิดร้านเหล้าติดกันตูน ทีนี้พอร้านเหล้ามันอยู่ใกล้กันมันก็จะมีปัญหากระทบกระทั่งกันและทั้งสองแก๊งนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นกาดของแต่ละร้านอย่างแก๊งหาดวัดใต้เนี่ยดูแลร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดแก๊งขามใหญ่เนี่ยก็จะดูแลร้านพญายอ ทะเลาะกันมาอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ย มันทนกันไม่ไหว มีการเตรียมอุปกรณ์อยากให้ดูภาพภาพการเตรียมอุปกรณ์ของแก๊งขามใหญ่คุณผู้ชมฮะ ถือปืน
โอ้โฮ
โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โหดูแต่ละกระบอกครับ ปืนยาวทั้งนั้น เตรียมอาวุธจะมาเล่นกัน ทีนี้ อย่างที่บอกมันมีปัญหากันมาจนที่สุดมันทนกันไม่ไหวเมื่อคืนจึงนัดเคลียร์มีภาพนี้ออกมา แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอีกแก๊งหนึ่งเขาจะไม่เตรียมเหรอฮะ
ค่ะ
พอเห็นภาพนี้อีกแก๊งก็เตรียมของ แล้วพอเจอกันก็ซัดกันนัว สาดกระสุนใส่กัน ทีนี้ถ้าเราดูจากแผนผังในแต่ละแก๊งก็จะเห็นนะครับว่าอ่ะคุณผู้ชมลองดูจากภาพ ผู้เสียชีวิตเนี่ย ที่อยู่ณจุดเกิดเหตุเลยคือนายคิงตะวันอายุ ยี่สิบสอง ปีอ่ะดูฝั่งซ้ายนะครับแก๊งหาดวัดใต้คิงตะวันเนี่ยอยู่ในแก๊งนี้เสียชีวิตอีกคนนึงคือนายสมเกียรติตอนนี้อาการสาหัสอยู่ข่าวตอนบ่ายเนี่ยออกมาว่าเสียชีวิตแล้วยังนะครับเราตรวจสอบแล้วแต่ถูกยิงที่ขมับนะ ชื่อนายสมเกียรติ มอบตัวเนี่ยช่วงบ่ายที่ผ่านมามีนายโชคพิวัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีมามอบตัวอีกสองคนของแก๊งหาดวัดใต้ยังคงหลบหนีอยู่ก็คือนายชายสมชายกับนายแจ้วรวิทย์ ฝั่งขวาฝั่งขวาจะเห็นว่าคนเยอะกว่าแก๊งขามใหญ่ ขามใหญ่ดูแลดูแลร้านพญายอ ในแก๊งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนอายุ ยี่สิบหก ปีชื่อไบเบิลครับนายอภิสิทธิ์ ที่หลบหนีอยู่เนี่ยจะมีอยู่สี่คนและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนก็คือนายเป็ดโชคทวัฒน์อายุ สามสิบเจ็ด ปี ที่ถูกจับได้แล้วชื่อมีน้อยชื่อน่ารักไหมฮะ มีน้อย มีน้อยนี่อยู่ในแก๊งนี้กิตประพัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนที่หลบหนีก็จะมีมานิตในเหม่าในแทและก็ในต่าย อย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ตำรวจเนี่ยก็ลงพื้นที่กันเยอะ ฟังเสียงท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะฮะพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมท่านเล่าเหตุการณ์ครับ
ซึ่งผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คือเป็นจากการสืบสวนเนี่ยก็ว่าเป็นการ์ดของร้านอาหารสองร้านก็คือร้านพญารอกับร้านเอกมัย มีปัญหาเขม่นกันมาหลายครั้งแล้วเหตุเกิดครั้งแรกก็คือมีการ ใช้อาวุธทำร้ายกันณบริเวณห้องด้านหลังของร้านพญายอ หลังจากนั้นก็ผู้บาดเจ็บก็ออกมาสองฝ่ายพอรู้ว่ามีการ ทะเลาะกันโดยใช้อาวุธทั้งสองฝ่ายก็ระดมยิงกันซึ่งผู้ขณะหนึ่งอยู่ด้านหน้าร้านครับสายตรวจเข้าไปเนี่ยก็ไม่กำลังมองไม่กล้าเข้าไปไปจัดการเพราะกำลังยิงกันอยู่ นะครับก็เรียกกำลังเสริม ในระหว่างเรียกกำลังเสริมเนี่ยเขาก็ยังยิงกันอยู่ไล่ยิงกันอยู่ครับเพราะฉะนั้นตำรวจไปถึงเนี่ยจากรายงานจากผู้การเนี่ยห้าประมาณห้านาทีซึ่งตรงนี้เราก็กำลังตรวจสอบในรายละเอียดซึ่งเราสามารถตรวจสอบในเรื่องสายตรวจที่เหตุได้ซึ่งเรามีศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง
อย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามท่านอธิบายเนี่ยช่วงท้ายจะเป็นคำถามที่ว่าทำไมตำรวจไปช้าจัง การกราดยิงร้อยนัดเนี่ย มันใช้เวลาเยอะพอสมควรนะเพราะมันไม่ใช่รัวทีเดียวมันจากในในร้านออกไปข้างนอกร้านแล้วก็ต่อกันอีก ก็ท่านอธิบายว่าจริงๆห้านาทีเท่านั้นตำรวจก็ไปถึงจุดเกิดเหตุแต่พอไปถึง เฮ้ยเข้าไปไม่ได้ฮะ คือมันรัวยิงกราดยิงกันก็เลยต้องเรียกกำลังเสริมเป็นที่มาว่าเข้าไปช้า และอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ใหญ่มากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านบินด่วนนะฮะไปที่อุบลหลังจากนั้นไปตรวจที่เกิดเหตุที่บริเวณลานจอดรถ แล้วล่าสุดกำลังอยู่ในระหว่างการประชุมติดตามสถานการณ์นะครับ เห็นว่าหลังประชุมเสร็จท่านจะออกมาแถลง เนี่ยฮะ มีอีกเสียงหนึ่งของท่านสมประสงค์เย็นท้วมใช่ไหมครับหรือว่าเสียงเมื่อสักครู่นี้ อ่ะมีอีกเสียงหนึ่งนะฮะนี่จะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะฮะช่วงที่ท่านผบตรท่านลงพื้นที่มา เอาฟังท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามอีกครั้งหนึ่งครับ
อย่างที่สื่อมวลชนทราบครับช่วงนี้ก็อาวุธปืนก็ มีจำหน่ายเยอะซึ่งทางบางหน่วยก็มีการค้นขายทางอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยมีการจับกุมระดมกวาดล้างกันไปเยอะแทบจะหมดแล้วนะครับแต่ที่ซื้อมาก่อนที่จะมีการจับกุมก็เยอะซึ่งเราก็เร่งรัดกันเต็มที่เดือนหนึ่งทางภาคสามเนี่ยมีการระดมกวาดล้างจับกุมอาวุธปืนเนี่ยเดือนประมาณสี่ร้อยกระบอกที่ได้นะครับอาวุธปืนที่ไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายจับทุกเดือน
นี่คือประเด็นสำคัญเลยเพราะสังคมตั้งคำถามว่า อาวุธสงครามปืนยาวขนาดนั้นมันมาได้ยังไงไปซื้อไปหาอะไรกันมาจากไหน ท่านก็บอกว่ามันไม่ได้หาได้ง่ายๆยืนยันว่าตำรวจมีการกวาดล้างและปราบปรามอยู่ตลอดไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ถ้ามันจะมาอย่างในภาพนี้หนึ่ง สอง สาม สามกระบอกแล้วฮะ ของจริงไม่รู้กี่กระบอกเลยเอาเดี๋ยวเรารอผบตรท่านจะแถลงแล้วนะฮะอีกสักครู่หนึ่งครับตอนนี้กำลังประชุมติดตามสถานการณ์อยู่จับได้สองเสียชีวิตสองเจ็บสาหัสหนึ่ง